ครับจะช่องเสี่ย John 90 นะผมขอเพื่อนๆคนละหนึ่ง subscribe นั้นแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร เพจของเรา Instagram TikTok นะมีหมดแล้วกดติดตามเพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารและความรู้ได้เลย
บริษัทรามรามกรุ๊ป บริษัทรถเช่า VIP พร้อมคนขับมากประสบการณ์ ทางบริษัทมีรถบริการมากกว่า 20 คันทั่วประเทศไทยและทั่วประเทศไต้หวัน บริการรับส่งสนามบิน งานแต่งงาน ออกงานสังคม ไม่อยากหาที่จอดบริษัทยินดีให้บริการ เช่น Lexus LM Toyota Alphard Toyota Majesty Toyota Camry Mercedes-Benz S-Class Volks Caravelle Toyota Commuter แต่ง Super VIP ค่าเช่าเริ่มต้น 1,200 บาท Alphard 789 Car Service เช่ารถพร้อมคนขับเริ่มต้นเพียง 2,000 บาท รถใหม่ทุกคัน พนักงานสุภาพบริการด้วยใจ งานรับส่งสนามบิน งานรับส่งทั่วไป งานรับส่งผู้บริหาร มีทั้ง Toyota Alphard Toyota Majesty จะไปดื่มขับกลับไม่ได้ โทรเรียกด่วนได้เลยยินดีบริการครับ
ในคลิปนี้นะครับจะเป็นรายการ full review ของรถ Eco Car ยุคใหม่นะยุคใหม่ที่เป็นยุคใหม่จริงๆนะครับแล้วก็ปีใหม่มากๆ ซึ่งตัวนี้นะจะเป็น Suzuki Celerio นะครับซึ่งอันนี้เพื่อนๆก็น่าจะทราบดีนะ ตอนนี้นะครับมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยราคาว่าถูกมากๆแล้วนะและพอเป็นมือสองนะครับมันจะเหลืออะไร และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเป็นมือสองที่ไม่ได้เก่าอะไรเลยนะครับอายุแค่ 2-3 ปีเท่านั้นเองเลขไมล์ก็แค่หลักหมื่น ชั่วโมงนี้ก็เลยเป็นนาทีทองของเพื่อนๆนะซื้อป้ายแดงก็ว่าทองแล้วนะครับมือ 2 ก็ทองยิ่งกว่า Suzuki Celerio นะครับมันก็เป็นรถ A segment จากค่าย Suzuki นะโดยที่ตัว A segment นิยามของเขาคือเป็นรถที่ขนาดเล็กมากๆนะครับก็น่าจะประมาณ 3.4 จนถึง 3.7 เมตรกว่าๆโดยที่รถ A segment ของ Suzuki นะครับคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยก็คือรถใช้งานอย่างเดียวนะเป็นรถที่เคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B เท่านั้น โดยที่ไม่มีความหรูหราไม่มีความฟุ้งเฟ้อใดๆนะเป็นรถที่เรียบง่ายขั้นสุด A segment ของ Suzuki นะมันก็เริ่มมาตั้งแต่ยุค 80 แล้วนะครับ ในสมัยนั้นมันชื่อว่า Suzuki Alto ลากยาวจนถึงปัจจุบัน โดยที่ตัว Celerio นะมันก็เป็นรุ่นน้องของ Alto นะครับที่จริงมันก็คืออันเดียวกัน ตัว Celerio ในยุคปัจจุบันนะครับเข้าใจว่ามันจะเป็น generation ที่ 8 แล้วนะผลิตตั้งแต่ปี 2014 จนถึงปัจจุบันนะครับก็ยังผลิตอยู่ในประเทศไทยนะครับก็จะมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยหลักๆ ให้เราเลือกนะอันแรกก็จะเป็นตัว GA Low Spec เลยเป็นเกียร์ธรรมดานะครับระบบความปลอดภัยก็จะไม่มีมาให้ถัดขึ้นมาก็จะเป็นตัว GL นะซึ่งอันนี้ก็เป็นออโต้แล้วนะครับระบบความปลอดภัยที่สำคัญก็มีมาให้แล้ว เช่นระบบเบรก ABS นะครับระบบ EBD แล้วก็ Airbag คู่หน้า ตัวท็อปสุดก็จะเป็น GLX นะครับอันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะแต่ก็จะมีออปชันยิบย่อยเพิ่มเติมมาให้ด้วย ซึ่งก็สำคัญเหมือนกันนะเช่นมีเข็มวัดรอบนะครับแล้วก็กระจกข้างปรับไฟฟ้า โดยที่ราคาป้ายแดงของทั้ง 3 รุ่นเอาแบบในชั่วโมงนี้เลยนะก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับก็ลดแลกแจกแถมกันสุดๆนะราคาถือว่าถูกมากๆสำหรับรถป้ายแดงนะครับเพื่อนๆที่อยากจะลองมี feeling ออกรถป้ายแดงตัว Suzuki Celerio ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆ สาระสำคัญก็คือพอเป็นมือ2นะราคามันจะเหลือแค่ไหนก็ความสดใหม่ความสมบูรณ์แบบตามสไตล์รถที่อายุน้อยนะมันจะเทียบเท่าป้ายแดงหรือไม่คอนเซปต์ของ Celerio นะครับมันก็จะเป็น Eco Car ที่เน้น lean ขั้นสุดนะครับเน้นพอเพียงขั้นสุดนะพวกออปชันต่างๆนะครับที่ฟุ้งเฟ้อแล้วก็ไม่จำเป็นนะเขาก็จะตัดออกนะแล้วก็รวมถึงตัวรถที่มีขนาดเล็กมากๆนะเล็กที่สุดในบรรดาคู่แข่ง Eco Car ทุกรุ่นทุกยี่ห้อบนโลกนี้นะตอนนี้เลย อันนี้เราก็ลองเทียบกับตัว Mitsubishi Mirage ให้ดูนะครับตัว Mirage หรือว่าตัว Nissan March เนี่ยว่าเล็กแล้วนะครับ Celerio เล็กเข้าไปอีกน้ำหนักตัวของเขานะก็เบากว่าคู่แข่งด้วยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ของเขาก็เล็กกว่าคู่แข่งนะครับตัว Eco Car ในประเทศไทยส่วนใหญ่นะก็ใช้เครื่องยนต์ 1.2 นะครับ Celerio ใช้อยู่ที่ 1.0 และเขาก็ชดเชยด้วยตัวบอดี้ที่เล็กกว่าและน้ำหนักเบากว่านะครับส่งผลให้กำลังวังชาของเขานะก็เพียงพอเทียบเท่ารถ 1.2 ได้แบบสบายๆ ความพิเศษของ Suzuki Celerio ที่เราเอามาทำรีวิววันนี้นะมันมีอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยมันเป็นตัว GL นะคันนี้ก็ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้แล้วมีออปชั่นระบบความปลอดภัยมาให้ระดับหนึ่งแล้วนะครับตามที่โรงงานให้มา แล้วก็ข้อ2นะคันนี้เลขไมล์น้อยมากนะครับอยู่แค่หลักหมื่นโลเท่านั้นเองนะแล้วก็รวมถึงอายุของเขานะแค่ประมาณ 3-4 ปีเท่านั้นนะยังถือว่าสดใหม่มากๆ แล้วก็ข้อ3ที่สำคัญที่สุดนะครับตัว Celerio คันนี้ก็ผ่านการ QC ตามมาตรฐานของเราอย่างละเอียดเรียบร้อยแล้ว จึงสามารถเอามาทำรีวิวและแบ่งปันเพื่อนๆ FC ที่สนใจได้เลย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน มาเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับตัว Celerio นะดีไซน์ทั้งคันของเขานะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย มีความสั้นมีความเล็กเหมือนเป็นรถกระป๋อง เทียบกับรถคู่แข่งด้วยกันแล้วนะทรงของเขาเนี่ยมันสั้นกว่าและสูงกว่านะครับมันก็เลยออกมาน่ารักลักษณะนี้นะดีไซน์ของเขานะพวกเส้นสายอะไรต่างๆ ก็ตัดทิ้งให้หมดนะเพื่อลดต้นทุนในการออกแบบนะแต่สำหรับผมแล้วมันทำให้รถน่ารักมีเสน่ห์มากขึ้น ไฟหน้าของเขาเป็นแบบฮาโลเจนธรรมดานะมีแค่เปิดกับปิดนะครับไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรใด ๆ ตัวกระจังตัวกันชนหน้านะครับชุดแต่งยิบย่อยนะ อันนี้ก็เข้าใจว่ามันจะแตกต่างจากพวกตัว GA ตัว GX นิดหน่อย สภาพไฟหน้าของคันนี้ก็ยังสวยปิ๊งอยู่นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะ มันยังเป็นรถใหม่ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับตัว Celerio นะความยาวทั้งคันอยู่แค่ 3.6 เมตรเท่านั้นนะอันนี้ก็เป็นไฮไลท์สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าตัวนิสสันมาร์ชนะหรือว่ามิลาดอันนี้ 3.8 เมตร ก็ว่าสั้นมากๆแล้ว Celerio สั้นยิ่งกว่าและสั้นกว่าถึง 20 เซนติเมตรนะครับซึ่งมีผลมากๆในการใช้ชีวิตในกรุงเทพนะใครที่ใช้ชีวิตในเมืองใหญ่นะครับแล้วก็ต้องจอดเทียบฟุตบาทจอดเกียร์ว่างเพื่อนๆจะรู้เลยว่าแค่ 10 เซนติเมตรก็มีผลมากคันนี้ก็มาพร้อมกับทรงเดิมโช้คเดิมสปริงเดิมนะมันก็จะเป็นทรงสูงเต๋อลักษณะนี้เลยนะครับตัว ground clearance ของเขาเนี่ยนะก็มีความสูงกว่าคู่แข่งเล็กน้อยส่งผลให้ลุยน้ำท่วมขังได้ดีกว่าเพื่อนนิดหน่อยตัว Celerio คันนี้ก็จะมาพร้อมกับแม็กเดิมโรงงานนะเป็นล้อกระทะขอบ 14 ยาง Bridgestone ขนาด 165 6514 ซึ่งจะเป็นสเปคตรงกับโรงงานนะคันนี้เป็นยางเบิกจากโรงงานเลยนะยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับยังสวยอยู่เลยยางสเปคนี้ก็จะเป็น Bridgestone Ecopia นะครับก็จะเป็นยางประหยัดน้ำมันนะแรงเสียดทานของเขาก็จะน้อยกว่าเพื่อนนะครับแล้วก็รวมถึงน้ำหนักยางด้วยก็จะเบากว่าเพื่อนหน้ายางนะครับเขาก็ใช้แค่ 165 เท่านั้นเองนะซึ่งทำให้แรงเสียดทานน้อยกว่าโดยที่น้ำหนักทั้งคันของ Celerio นะก็อยู่แค่ 810 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะซึ่งถือว่าเบามากๆเบาที่สุดในตัว Eco Car ทุกรุ่นแล้วที่เกี่ยวช่วงล่างของคันนี้นะครับจากการส่งตรวจสอบตามมาตรฐานของเราแล้วนะไม่พบข้อบกพร่องใดๆทั้งสิ้นนะซึ่งตรงนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะมันเป็นรถใหม่นะใช้งานน้อยมากๆแล้วก็ service ศูนย์ตลอดด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เราก็เก็บภาพรายละเอียดมาบ้างระดับหนึ่งแล้วนะซึ่ง Celerio คันนี้นะแม้ว่าจะ service ศูนย์ตลอดนะครับขับขี่ทดสอบแล้วไม่พบอาการข้อบกพร่องใดๆก็ต้องส่งตรวจตามมาตรฐานของเราอยู่ดีนะครับว่าทุกอย่างมัน 100% พร้อมใช้งานจริงๆนะตามนี้เลยการเข้าและออกนะเพื่อนๆดูเนี่ยนะ เพื่อนๆจะรู้สึกเหมือนว่าเราอะนะฮะเดินเข้าเดินออก นะครับมันไม่ต้องไปมุด เข้ามุดออกหรือเข้าไปลองนั่งยองๆอะไรเงี้ยนะเหมือนพวกรถเก๋งนะครับรถสปอร์ตไม่ต้องพูดนะเอาแค่รถเก๋งรถซีดานมันบ้านเนี่ยนะครับด้านหลังก็เหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยนะครับ แล้วก็ตวัดขาเข้าไปแค่นั้นเองนะตอนออกก็เหมือนกันนะ เนี่ย นะไม่ต้องระวังหัวอะไรเลยนะครับอันนี้ก็จะเหมาะมากๆแล้วก็แนะนำมากๆสำหรับ1ผู้สูงอายุ นะครับหรือว่า2คนที่มีปัญหาเรื่องปวดข้อเข่านะครับเนี่ยรถเข้าออกได้แบบง่ายขั้นสุดนะหรือคนที่มีผู้สูงอายุที่ต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับเวรเปลเวลาเขาต้องเอาผู้ป่วยออกมาเนี่ยนะคันนี้ก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับอันนี้ไฮไลท์เลยนะตัวโตๆเลยนะครับเรื่องการเข้าออกการโดยสารของเซเลเนี่ยนะครับตอบโจทย์มากๆมาดูเครื่องยนต์ของคันนี้กันบ้างนะครับตัว Celerio ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์รหัส K10B ขนาด 1.0 ลิตรให้ไมล์ไว้ที่ 68 ตัวนะครับจับกับเกียร์ออโต้ CVT ตัวเครื่องยนต์รหัส K ของ Suzuki นะครับก็ใช้กันอย่างแพร่หลายมากในหลายๆรุ่นนะไม่ว่าจะเป็น Suzuki Swift นะครับ Suzuki Ciaz แล้วก็ Ertiga นะครับอันนี้ใช้เครื่องยนต์รหัส K หมดเลยส่งผลให้เครื่องยนต์ตัวนี้นะหาอะไหล่ง่ายซ่อมบำรุงง่ายจากเท่าที่ผมได้ศึกษามาบ้างคร่าวๆในกลุ่มนะครับของคลับ Suzuki นะตัว Celerio นะอันนี้เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเข้าอู่เฉพาะทางของ Suzuki ก็ได้นะครับเครื่องยนต์ของเขาเทคโนโลยีของเขาเนี่ยมันมีความแห้งมีความแอนนาล็อกขั้นสุด นะครับสามารถเข้าอู่รถญี่ปุ่นทั่วไปได้เลย ที่เกี่ยวเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับจากการส่งตรวจสอบตามมาตรฐานของเราแล้วนะก็ไม่พบข้อบกพร่องใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบจุดระเบิด ระบบจ่ายน้ำมันนะครับระบบอากาศนะทุกอย่างอยู่ในสภาพ 100% หมดเลยนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะมันคือรถใหม่เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องของ Celerio กันนะครับอันนี้ฝากระโปรงนะมันก็ไม่มีโช้คมาให้อยู่แล้วนะครับตามสไตล์รถญี่ปุ่น ยิ่งเป็นรถขนาดเล็กด้วยนะครับเพื่อนก็ค้ำไว้ลักษณะนี้นะตัวไม้ค้ำน่ารักมากเลยตัวเซเลนะครับก็จะไม่มีแผ่นกันความร้อนฝากระโปรงมาให้นะครับด้วยความที่เขาลดต้นทุนนะแต่ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะแต่เพื่อนๆบางคนซีเรียสนะครับไปซื้อมาใส่ได้ตรงรุ่นเบิกศูนย์เลยพันกว่าบาทเท่านั้นตัวเครื่องยนต์ K10B นะครับก็มีความเรียบง่ายขั้นสุดนะช่างรถญี่ปุ่นทั่วไปนะครับก็จะบอกเลยว่าเซเลเนี่ยเป็นรถที่เครื่องเล็กมากนะครับเปิดขึ้นมาเนี่ยนะห้องเครื่องก็โล่งแล้วก็ service ง่ายขั้นสุดด้วยความที่คันนี้นะครับมันเป็นรถใหม่นะอายุแค่3ปีเท่านั้นเองบวกกับใช้งานน้อยด้วยนะครับแล้วก็ service ศูนย์ด้วย อะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆนะครับก็จะมีความสดใหม่เหมือนป้ายแดงลักษณะนี้นะตรงนี้ผมก็ขอไม่ลงลึกแล้วกันนะครับแบตเตอรี่ลูกเล็กตรงนี้น่ารักแล้วก็เซเลนะครับก็ด้วยความที่คันเล็กไม่พอนะห้องพื้นที่ว่างก็เล็กอีกนะครับเพื่อนๆสามารถดูพื้นฐานของ body เขาได้ง่ายมากๆนะเนี่ยตัวคานหน้านะครับตัวเบ้าโช้คแชสซีนะครับมีความแห้งเดิมนะมีความเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดซุ้มล้อด้วยนะเพื่อนๆก็แหงนหน้าดูเลยนะครับก็จะเห็นถึงความเป็น body สวยพื้นฐานดีนะโดยเซเลเป็นรถที่ดู body ง่ายมากๆมาดูด้านท้ายของตัว Celerio คันนี้นะครับอันนี้ ตัวเซ็นเซอร์จากโรงงานนะไม่ได้มีมาให้นะเพื่อนๆอยากได้ต้องไปติดเองนะแล้วก็อันนี้ห้องฝาท้ายของเขา นะฝาท้ายเนี่ยนะคือรถมันดูคันเล็กนะครับแต่อย่างที่บอกว่ามันสูงเวลาเราเปิดสุดนะครับมันก็ไม่ชนหัวเราแบบนี้นะอันนี้ผมสูง170กว่า นะครับแล้วก็อันนี้ก็ห้องสัมภาระเลยนะมีขนาดใหญ่โตพวกรายละเอียดยางฝาท้ายสภาพยังไงยางขอบประตูอันนี้ผมไม่พูดแล้วกันนะเพราะมันคือรถใหม่นะครับมันไม่ใช่รถยุค 90 30 ปีที่ผมชอบทำรีวิวห้องสัมภาระของคันนี้นะถือว่าเก็บของได้เยอะพอสมควรเลยนะครับถ้าเทียบกับขนาดตัวรถของเขา นะรถมันสั้นมากแต่ว่าห้องสัมภาระมันประมาณนี้นะถือว่าโอเคมากเลยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเน้นจุของนะครับเน้นแบบพวกพ่อค้าแม่ค้า SME นะเพื่อนๆก็สามารถพับเบาะลงไปได้อีกนะครับเป็นลักษณะนี้ นะครับก็จะเก็บของได้จุใจมหาศาลแล้วข้างล่างนะก็จะเป็นห้องยางอะไหล่แม่แรงนะครับซึ่งยางอะไหล่ของเขานะก็จะมีขนาดเล็กมากนะครับบางคนเรียกว่าล้อเดฟนะครับแต่ถ้าเป็นรถใช้งานของผมทุกคันนะล้อยางอะไหล่แม่แรงผมเอาออกหมดเลยนะเพื่อลดน้ำหนักตัวรถไปนะครับอันนี้ก็ลดไปได้ประมาณ10โลมาดูห้องโดยสารของ Celerio นะครับอันนี้ก็สะท้อนให้ถึงความพอเพียงความเรียบง่ายขั้นสุด มาเริ่มจากพวงมาลัยก่อนนะครับพวงมาลัยมีความสวยหรูดูแพงนะสำหรับผมนะมันมีความสปอร์ตนะครับเป็น3ก้านแล้วก็วัสดุอะไรถือว่าค่อนข้างดีเลยแล้วก็เรือนไมล์นะครับสำหรับตัว GA กับ GL นะมันก็จะมีแค่ความเร็ว
นะครับแล้วก็น้ำมันกับระยะทางแค่นั้นเองนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นตัว GX ไปเลยนะครับมันก็จะมีบอกวัดรอบมาด้วยซึ่งสำหรับผมนะถือว่างานหยาบนะครับถ้าเป็นตัวเกียร์ธรรมดาไม่มีรอบเครื่องมาให้นะก็ลำบากเลยเหมือนกันนะครับเปลี่ยนเกียร์ไม่รู้ทำยังไงฟังเสียงหรือใช้เซนส์เอาซึ่งการแก้ปัญหาตรงนี้นะสำหรับเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ด้วยนะเพื่อนๆที่อยากรู้วัดรอบอยากรู้อุณหภูมินะครับไปซื้อ OBD มาติดได้นะตัวละ1,000 กว่าบาทส่วนคอนโซลกลางนะครับอันนี้ก็มีความเรียบง่ายขั้นสุดนะอันนี้นะครับตรงกลางใหญ่สุดเลยซึ่งจะดูวุ่นวายนิดนึงก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องเสียง นะครับก็เป็นใส่ CD แล้วก็มีพวกเนี่ย1 2 3 4 5 6แบบผมว่าค่อนข้างโบราณนะออกแนวย้อนยุค Y2K นะครับแล้วก็ตัวช่องแอร์นะอันนี้ก็จะเป็นแบบมือหมุนมาให้เรานะครับแล้วก็มีช่องใส่ของตรงนี้นะมันจะเอียงลงนิดนึงนะครับทำให้ของมันไม่ไหลลักษณะนี้นะวางโทรศัพท์นะครับสะดวกสบายมากแล้วก็ช่องเขี่ยบุหรี่ตรงนี้นะเผื่อเพื่อนๆจะชาร์จโทรศัพท์แล้วก็แผงเกียร์นะครับก็มีความเรียบง่ายขั้นสุด นะครับแล้วถ้าตรงกลางนี้ก็จะมีช่องวางแก้วมาให้2ช่องนะครับซึ่งช่องก็มีขนาดใหญ่นะแล้วก็ใช้งานง่ายนะจนถึงด้านหลังด้วยนะครับอันนี้ก็มีช่องใส่แก้วขนาดใหญ่มาให้เราด้วยอีก1ช่องตัวเก๊ะนะครับอันนี้ก็ มีความเรียบง่ายนะไม่มีอะไรนะครับช่องใส่ของขนาดใหญ่นะอันนี้ก็มี book service มาให้นะครับซึ่งคันนี้จากประวัติแล้วนะก็เข้าศูนย์ตลอดเลยตรงนี้นะครับก็จะมีแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะสำหรับตัว GL กับตัว GX นะครับจะเป็นแอร์แบ็กคู่มาให้เลยส่วนการปรับกระจกมองข้างนะครับสำหรับตัว GA กับ GL นะก็จะเป็นลักษณะปรับมือแบบนี้เลยนะครับอายุการใช้งานแทบจะตลอดชีพส่วน Headroom นะอันนี้มีความใหญ่โตสวยงาม นะครับเดิมมันให้ความรู้สึกสูงโปร่งดีมากๆนะแล้วก็เนี่ยพวกไฟห้องโดยสารนะครับแผงบังแดดนะ เล็กขนาดเล็กนะครับน่ารักส่วนเบาะคู่หน้าของตัว Celerio นะครับอันนี้ก็มีความแห้งๆนะตัวฟองน้ำนะครับมีความนุ่มนวลกำลังดีนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่น้ำหนักเยอะนะอันนี้ผมก็ได้ยินมาว่ามันจะรู้สึกยวบเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวหัวหมอนนะมันก็เป็น fix มาเลยลักษณะนี้ส่วนตัวเบาะของเขานะมันก็ปรับได้แค่เข้าออกนะครับเดินหน้าถอยหลังนะแล้วก็ปรับเอนแค่นั้นเองแต่ว่าปรับสูงต่ำไม่ได้ ซึ่งตำแหน่งเบาะของเขานะมันจะเป็นลักษณะสูงตลอดเวลานะครับมันเหมือนเรานั่งกินข้าวนะมันทำให้ ทัศนวิสัยในการมองนะครับดีขั้นสุดนะก็คือไม่เพียงแต่หลังคาสูงโปร่งนะครับตัวตำแหน่งเบาะก็นั่งสูงด้วยนะครับให้ความรู้สึกขับสบายมากนะครับมองเห็นทัศนวิสัยต่างๆได้ดีมากๆเลยส่วนตัวพวงมาลัยเหมือนกันนะก็ได้แค่ขึ้นลงนะครับอันนี้ก็เข้าออกไม่ได้ส่วนแผงประตูกับคุณภาพวัสดุต่างๆนะครับอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะบางคนชอบไปติเขาเนี่ยนะว่าคุณภาพวัสดุห่วยไม่ดีอย่างนี้อย่างนั้นนะคือเพื่อนๆคาดหวังอะไรนะครับตัวรถเนี่ยนะป้ายแดง 300,000 กว่าบาทนะครับต้องบอกว่าเทียบกับราคารถเขาแล้วผมถือว่าดีมากนะถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ามาดูข้างในนะพวกคุณภาพความแข็งแรงของเขาเนี่ยอันนี้ผมเชื่อว่าดีกว่าพวกรถ Mercedes-Benz ยุค Y2K ด้วยซ้ำมาดูห้องโดยสารด้านหลังของ Celerio นะครับอันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของเขาเลยนะ
ด้านหน้าว่าดีแล้วนะครับ ด้านหลังดียิ่งกว่านะครับ ตัวเบาะเนี่ยนะมีความสูงชัน นะให้ความรู้สึกเหมือนนั่งในโรงหนังนะครับ มันก็ทัศนวิสัยดีมากๆ แล้วก็กระจกบานขนาดใหญ่ นะครับ headroom ที่โปร่งมากๆนะเทียบกับอีโคคาร์ด้วยกันเนี่ยนะ หรือเทียบกับรถซีดานรถเก๋งทั่วไปด้วยนะอันนี้เข้ามานั่งข้างในแล้วจะรู้สึกสูงโปร่ง นะครับแต่ถ้าเกิดความกว้างของเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ legroom นะก็เหลือเฟือมหาศาลแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นตำแหน่งคนสูง 170 กว่าอย่างผมนั่งนะนั่งแบบสบายไม่เกรงใจคนข้างหลังนะครับ ย้ำเลยนะรถมันสั้นมากแค่ 3.6 เมตรเท่านั้นนะครับ สั้นกว่านิสสันมาร์ชอีก อันนี้ก็เป็นการบ่งบอกถึงการบริหารพื้นที่ นะครับบริหารสเกลรถยนต์เนี่ยนะได้สวยงามขนาดนี้นะครับนั่งสบายมาก ส่วนตัวเบาะนะเนื้อฟองน้ำอะไรก็จะเหมือนด้านหน้าเลยนะครับก็จะมีความยุบยวบนิดหนึ่งนะเป็นเบาะผ้าน่ารัก ส่วนตำหนิที่หลายๆคนคอมเมนต์กันซึ่งผมก็เห็นด้วยนะก็คือตัวหัวหมอนด้านหลังนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูเห็นไหมตรงนี้นะครับมันจะไม่ค่อยสะดวกสบายนิดนึงนะเพื่อนๆบางท่านก็ต้องไปซื้อหัวหมอนนะครับที่เป็นตัวหมอนแบบหมอนง่ายๆเลยนะเอามารัดเอามาหนุนเพิ่มนะครับก็จะช่วยได้นิดนึงแต่ถ้าเป็นเด็กตัวเล็กนะครับหรือว่าเป็นคุณผู้หญิงสูง 150 160 บวกลบนะครับก็อาจจะไม่ได้มีปัญหากับตรงนี้ก็ได้เนี่ยเพื่อนๆดูนะเนี่ยวัสดุต่างๆนะครับเนี่ยนะมีที่เท้าแขนด้วยตรงนี้นะ บางคนนะไปเคาะโชว์อย่างเงี้ยนะแล้วก็ไปติเขานะคือคุณคาดหวังอะไรกันนักหนารถมันเน้นการใช้งานแบบใช้งานจริงๆนะครับแค่จุด A ไปจุด B แค่นั้นคราวนี้มาดูการขับขี่ของตัว Celerio นะครับอันนี้ผมขอออกตัวเลยนะว่าเซเลนะครับผมจะไม่พูดเยอะเพราะอะไรเพราะว่า1มันคือรถใหม่ นะครับแล้วก็2เนี่ย ตัวเซเลนะครับถูกทำรีวิวไว้เยอะแล้วนะทำไว้หลายสำนักด้วยและเขาทำได้ดีด้วยนะครับดังนั้นผมจะไม่พูดซ้ำแบบเจาะลึกเรื่องการขับขี่นะแต่ถ้าเอาแบบสรุปรวบรัดเลยนะครับตัวนิสสันมาร์ชว่าสั้นแล้วเซเลสั้นยิ่งกว่า นะครับสั้นกว่าเยอะด้วยนะ20 เซนเนี่ยนะแถมการขับขี่การโดยสารนะครับมันสูงโปร่งกว่าด้วยทำให้เซเลมีความคล่องตัวขั้นสุดสุดแบบเท่าที่อีโคคาร์จะให้ได้แล้วนะครับตัวเซเลถือว่าคล่องตัวที่สุดแล้วจนไปถึงการขับขี่นอกเมืองนะอันนี้เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะครับตัวเซเลเนี่ยนะเห็นทรงมันตลกน่ารักแบบนี้นะครับแต่ช่วงล่างและการขับขี่อันนี้หลายสำนักเห็นตรงกันรวมทั้งผมด้วย เมื่อเราขับที่ความเร็วสูงนะครับประมาณ100ขึ้นไปเซเลเป็นรถที่เสถียรภาพนิ่งอย่างประหลาดใจ นะครับที่ความเร็ว100ขึ้นเนี่ยนะผมว่าในบรรดาอีโคคาร์ด้วยกันเซเลจัดเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับที่รถช่วงล่างดีมาก แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะมุดซ้ายมุดขวาอย่างเร็วๆนะมันก็จะหวิวนิดนึงนะด้วยความที่ล้อแม็กของเขามันขอบ14นะครับแล้วก็ยาง165ค่อนข้างเล็กถ้าเพื่อนๆอยากให้เซเลของเรานะการขับขี่ firm ยิ่งขึ้นมั่นใจยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพื่อนๆก็ ลองไปหายางที่หน้ากว้างขึ้นเท่านั้นเองแต่ก็อย่าลืมไล่ซีรีส์ยางให้ถูกต้องด้วยนะบางคนไม่ได้คำนวณนะครับไปเอาหน้ากว้างเข้าว่านะแต่ว่าไอตัวทับ65เนี่ยเพื่อนๆไม่ได้ไล่ให้เขานะยางก็จะอ้วนประหลาดเลยนะครับรถก็จะอุ้ยอ้ายไปเลยเรื่องการซ่อมบำรุงนะราคาซ่อม service ก็รถญี่ปุ่นทั่วไปเลยนะครับค่อนไปทางถูกมากด้วยซ้ำเรื่องอัตราสิ้นเปลืองนะครับตัว Celerio เนี่ยนะอันนี้ Headline Magazine ก็เคยจับไว้แล้วนะครับที่การโดยสาร2คนเปิดแอร์1ขีดนะครับขับแช่ที่ความเร็ว110นะเซเลทำได้ 19.53 โลลิตรนะสำหรับตัวเกียร์ออโต้ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ดีที่สุดสูงที่สุดในบรรดาอีโคคาร์ทุกค่าย นะครับอีโคคาร์ในนั้นนิสสันมาร์ชนะครับหรือว่าพวก brio พวก Amaze พวกเนี้ยนะมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 17 กว่าๆโลลิตร นะอันนี้ย้ำนะแช่ที่ความเร็ว 110 ในทางกลับกันนะครับก็มีหลายสำนักออกทดลองว่าถ้าเราโดยสาร 2 คนเนี่ยนะเปิดแอร์1ขีดแต่ไม่ได้แช่ที่ 110 นะครับเหยียบแค่ 90 กว่าๆไม่ถึง 100 เนี่ยลากยาวๆเลย นับตัวเซเลเนี่ยทำได้ประมาณ 23 โลลิตรเลยนะอัตราเร่งของเขานะครับการออกตัวเนี่ยนะดีเทียบเท่า Eco Car 1.2 ทุกรุ่นเลยนะครับด้วยความที่ body ของเขาเนี่ยน้ำหนักมันเบามากส่วนราคาเล่นหานะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับเซเลนะมันไม่ใช่รถอายุ10กว่าปีเซเลเป็นรถที่อายุ 2-3 ปีแค่นั้นเองนะก็อีกนิดนึงก็เทียบเท่าป้ายแดงนะครับบางคันพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยรถป้ายแดงว่าถูกมากๆอยู่แล้วนะครับพอเป็นมือ2เนี่ยนะสำหรับเกียร์ออโต้ในสภาพสวยใช้งานน้อยเลขไมล์หลักหมื่น นะครับประมาณ 200,000 บวกลบก็ซื้อได้แล้วนะครับ 200,000 ต้นนะเอาแบบสวยๆเลย นะเพื่อนๆประหยัดเงินมหาศาลนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสนะครับในทางเทคนิคเนี่ยนะรถไมล์แสนกว่าโลนะครับแต่ถ้าเข้าศูนย์ตลอดดูแลดีนะครับก็คุณภาพไม่ได้ต่างกันเหมือนกันนะก็จะเหลือแค่แสนกว่าบาทก็ซื้อได้แล้วอันนี้ย้ำเลยว่าสำหรับเกียร์ออโต้นะเกียร์ธรรมดาถูกยิ่งกว่านี้อีกสรุปนะครับ Suzuki Celerio GL เกียร์ออโต้คันนี้นะก็ผ่านมาตรฐานและการ QC ของเราแบบง่ายๆสบายๆความสวยงามนะไม่ว่าจะเป็น cosmetic ภายนอกภายในอันนี้ผมก็ไม่ต้องพูดเยอะนะตัว Celerio มันจะเหมาะกับใครบ้างนะครับ สำหรับผมแล้วนะก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการ lean การเงินขั้นสุดนะครับอยากได้ Eco Car ที่ประหยัดน้ำมันขั้นสุดนะ Eco Car โดยลำพังก็ว่าประหยัดแล้วนะครับตัว Celerio ประหยัดขึ้นไปอีกนะจนไปถึงคนที่อยากประหยัดค่าเชื้อเพลิงนะครับไปแสวงหาซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยนะผมว่าซื้อเซเลตอบโจทย์ยิ่งกว่านะครับยิ่งเป็นมือสองด้วยนะคุณประหยัดเงินต้นไปมหาศาลนะครับเรื่องค่าน้ำมันค่าเชื้อเพลิงของเขาเนี่ยก็ประหยัดมากอยู่แล้วแล้วเพื่อนๆไม่ต้องไปวัดดวงนะตัวรถน้ำมันล้วนเครื่องสันดาปนะครับมันพิสูจน์ตัวเองมาเป็น100 ปีแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงตัว Celerio เนี่ยนะก็พิสูจน์ตัวเองมา10 กว่าปีแล้วนะครับรถไม่จุกจิกไม่มีปัญหาใดๆนะครับดูแลง่ายเพื่อนๆก็ประหยัดค่า maintenance ในระยะยาวไปอีกมหาศาลเหมือนกัน จนถึงคนที่อยากได้รถใช้งานที่กระทัดรัดคล่องตัวขั้นสุดนะครับนะยิ่งคนที่ใช้ในเมืองเนี่ยนะตอบโจทย์มากๆ จนไปถึงคนที่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมีคนที่สูงอายุอยากได้รถที่เข้าออกโดยสารง่ายๆนะตัว Celerio ก็ตอบโจทย์มากๆเหมือนกันสำหรับ Suzuki Celerio GL Gear Auto ปี 21 เลขไมล์ 50,000 กิโลแท้คันนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเอาไปเลย 189,000 บาท ซึ่งคันนี้เรามั่นใจในคุณภาพอย่างแน่นอนเพราะผ่านการ QC ตามมาตรฐานของเราเรียบร้อยแล้วนะคุ้มค่าหรือไม่ก็ลองพิจารณาดู